สวัสดีครับร้านโชคอุดมทวีทรัพย์อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้นะครับพามาดูหน้างานนะครับการติดตั้งนะครับปั๊ม ดี ซี brushless นะครับ เป็นปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับกับแผง longi นะครับสี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสามแผงนะครับปั๊มหนึ่งแรงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน้างานนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดงานติดตั้งนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับมีแดดพอดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูน้ำนะครับ ใสๆไหลเต็มท่อกันเลยนะครับวันนี้ น้ำลูกค้าเปลี่ยนจากปั๊มฉุดนะครับรถไถนะครับ สู้ค่าน้ำมันไม่ไหวนะครับเนื่องจากลูกค้าทำการเกษตรนะครับต้องการใช้น้ำเยอะ พอใช้ปั๊มฉุดก็ เงินไปจมอยู่กับค่าน้ำมันนะครับเลยเปลี่ยนมาเป็น ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับน้ำก็ไหลๆพุ่งๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดงานนะครับ คือ ตัวนี้เป็นสามแผง longi นะครับกระจกสองด้านนะครับ สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ longi นะครับ tier one นะครับสามแผงนะครับกับปั๊ม ดี ซี brushless แบรนด์ handuro นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งแรงนะครับเป็นตัวผอมนะครับเนื่องจากบ่อเป็นบ่อสี่นิ้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับงานเก็บท่อร้อยสายนะครับ ปึ๊บนะครับ ใส่ connector เก็บให้เรียบร้อยนะครับข้ออ่อน ท่อทุกจุดเดินสายเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับตอหม้อนะครับตัวนี้เราก็เป็น ตอหม้อปูนนะครับหล่อมาจากทางร้านนะครับใส่น็อตยึดแผ่นเพจสี่ตัวทุกต้นนะครับ ลูกค้าปลอดภัยหายห่วงนะครับสำหรับงานโครงสร้าง เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับต่อแรงลมแน่นอนนะครับ จุดเชื่อมต่อนะครับทุกจุดนะครับเราทำการเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ ครับตู้ control นะครับ พามาดูด้านในตู้ control อ่าก็จะเป็น เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ surge protection กันฟ้านะครับ นี้ก็เป็นเดี๋ยวให้ดูรอบปั๊มตัวนี้ล็อกไว้ที่ สามพัน รอบนะครับเพื่อให้ความ balance ระหว่างปั๊มกับน้ำในบ่อนะครับ ก็เพียงพอนะครับ สามพันสองร้อย รอบ ตัวนี้กินกระแสอยู่ที่ สี่ แอมป์นะครับ อ่ากระแสแผงทำได้ ห้าร้อยสามสิบสอง วัตต์นะครับแล้วก็ โวลต์อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ รอบอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ รอบนะครับ ตัวนี้บ่อลึก สี่สิบ เมตรนะครับหย่อนปั๊มที่ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ เพียงพอนะครับ งานติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับ ไกลๆด้านนู้นลูกค้ากำลัง ทำการตัดหญ้าให้วัวนะครับถ้ามีน้ำนะครับ ก็ปลูกทั้งปีนะครับตัวนี้ก็สูบเติมสระนะครับ ปั่นทั้งปีนะครับตัวนี้ เรียบร้อยที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะปลูกหญ้าเหมือนกันนะครับ ใช่หมดเลยนะครับอ้อมสระไว้ ใช่หมดเลยนะครับทางนี้ ถือว่าน้ำเป็นความหวังนะครับ <laughs> สู้ค่าน้ำมันไม่ไหวนะครับเมื่อก่อนลูกค้าใช้เป็นปั๊มรถไถฉุดนะครับ สู้ค่าน้ำมันไม่ไหวนะครับค่าน้ำมันก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนมาเป็นปั๊ม ดี ซี brushless ก็ เป็นทางเลือกที่ดีนะครับเป็นทางเลือกที่ น่าสนใจในวันนี้นะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับเป็นชุดนอนนาชุด off grid on grid ชุดไฮบริดนะครับหรือว่าจะเป็นปั๊ม ดี ซี brushless ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับสามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามทางร้านได้นะครับร้านโชคอุดมทวีทรัพย์อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับศูนย์ แปด ห้า สอง เก้า สอง สาม หนึ่ง เก้า สามนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับอยากให้ลูกค้าได้ข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับสินค้าที่ดีที่สุดเหมาะครบสมกับราคาที่จ่ายนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ